ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่ แปด ข้อที่ สิบสอง ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า อีกครั้งหนึ่ง พระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่า เราเป็นความสว่างของโลก ผู้ที่ตามเรามาจะไม่เดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่ ห้า ข้อที่ สิบสี่ ถึง สิบหก ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้ เมื่อจุดตะเกียงแล้ว ไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้น ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียง จงส่องสว่างแก่คนทั้งปวง เพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำ เขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่าน ผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สองโครินธ์บทที่ สาม ข้อที่ สิบแปด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แต่เราทั้งหลายไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว จึงแลดูพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้าและตัวเราก็เปลี่ยนไปเป็นเหมือนพระฉายขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป เช่นอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งเป็นพระวิญญาณ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน อพยพบทที่ สาม ข้อที่ สิบสี่ ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่า เราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น แล้วพระองค์ตรัสว่าไปบอกชนชาติอิสราเอลว่า พระองค์ผู้ทรงพระนามว่า เราเป็นทรงใช้ข้าพเจ้ามาหาท่านทั้งหลาย อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราเป็นความสว่างของโลก มนุษย์คลานไปตามหนทางชีวิต พลางพร่ำบ่นเพราะความมืดมิด ทั้งๆที่ตลอดเวลานั้น เรายังคงเป็นแสงสว่างที่ส่องให้แก่เขาอยู่เสมอ เราปรารถนาให้ผู้ที่ติดตามเรานั้น เป็นผู้ที่นำพาแสงสว่างนี้ไปสู่ผู้อื่น พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ดำรงอยู่ในเจ้า สามารถทำให้เจ้าเป็นแสงสว่างที่ส่องออกไปให้คนทั้งปวงได้เห็นถึงเรา ลูกเอ๋ย จงทูลขอให้พระวิญญาณของเราสถิตอยู่กับเจ้า ในขณะที่เจ้าใช้ชีวิตในวันนี้ จงจับมือของเราไว้ด้วยความไว้วางใจและความยินดี เพราะเราไม่เคยทอดทิ้งเจ้าไปไกลเลย เราเป็นแสงสว่างที่ส่องอยู่เหนือเจ้าเสมอ ดังนั้น จงส่องสว่างแก่ทุกคนในโลกนี้ เพื่อสำแดงให้เห็นถึงผู้ซึ่งเราเป็น อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความเต็มเดียเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์